แซ่บ
คอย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 
สบายดี
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ลุงป้าน้าอา น้าบ่าวน้าสาว อยากเป็นช่องบ่าวภูไท
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาจะไปกินข้าวนอกบ้าน โอ้ เฒ่า
เขาก็หลาย หมากกะหินก็หลายเด้ ยามนี้หมากกะหินก็เริ่มเกิดทุกคน มื้อนี้ก็พาครอบครัวมากินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย พาครอบครัวมาเที่ยวมื้อนี้นะ มาเที่ยวตามธรรมชาติแบบนี้แล้ว เฮาไม่ได้เงินไม่ได้คำเด้ ไปเที่ยวบ่อนอื่นก็ไม่ได้เงินไปพี่น้องเอ้ย
ว้าว หัวลายนี่
มาเที่ยวหาเถา หาผักหาหญ้าแถวนี้แหละ
อันนั้นเป็นไง
พาครอบครัวมาพักผ่อน
เย่ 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 พอดี เอาเถา
เยอะไปป่าก็ยังไม่ได้เวลาไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็หากันแล้วดองเขาเจ้า ซอยดองเขาเจ้าแล้วก็ อันนี้ก็ประมาณ 12 โมง 12 โมงหา 1 โมงหยังนี่แหละ ก็มาพาครอบครัวมากินข้าวนอกบ้านมื้อนี้นะ ไปมาหาตำบักหุ่ง ปิ้งปูปิ้งปลากิน หาเอาเถามาลาบกินแถวนี้แหละ อาหารเฮาก็ไม่ยากนะ
กินข้าวกินน้ำแล้วก็ยังมาดินน้ำ มื้อนี้นะ อากาศก็สิเย็นๆ อยู่ทุกคน แต่ว่าแดดออกแล้วมันก็เลยร้อนนะ แต่ว่าคันที่ค่ำๆ นี้หนาวนะ แล้วลูกผู้อื่นไปเข้าอันนี้ก่อน กินมาไปหินได้เนาะ
หาได้ตัวบิ้งพร้อม ตัวบิ้งตัวเจ ตัวข้างขาวทุกคน มาปิ้งกินกับตำบักหุ่ง ค่อยไปเชิญแย่ง ไปยามแต่สองสามมื้อหลังนั่นแหละ ได้เจ็ดแปดตัว แล้วกินแน่อยู่เหินแล้ว เอามากินอยู่พี้ เด็กน้อยซัมเมอร์เล่ก็พากันดีเจอพี่น้องเอ้ย ดนๆ เทื่อนึงพาเขาเจ้าออกมาสังสรรค์นอกบ้านแบบนี้นะ ปิ้งปลาดุก
บ่าวภูไทน้อยคุบเอากิน
<laughs>
สองโต
เอาคนละปิ้งไปได้ป่ะเดี๋ยว
ปาดกันพื้นครึ่งหนึ่งเนาะ เชื่อมีดว่ะ
ไอ้มี
เอามีดแม่ได้ลูกเก้า
มาแม่นาย
ปาดครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นอันนั้นง่าย
เออบักกะละมาหุงนะ
มา อยากกิน
<laughs>
ตาม
หิวข้าวเลย <laughs> อันเพื่อผู้กินข้าวมีแซ่บมาแล้วสมคอยเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งตัวบิงปิ้งป่าปิ้งฮอนดอก เด็กของโปรดของลูกชาย สองคนเป็นอาหารประเด็น เด็กน้อยของมือเขามักอาหารแบบนี้พี่น้องเลย
แต่ว่าเขาก็มีให้กินหลาย กินแบบพอสมเหมาะสมควร กินหลายก็มีทุกคนเลย อันดอก
มาพักผ่อนวันนี้นะ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ พาครอบครัวเปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเลย
ที่กินข้าวมันกัน แล้วท่านเอามากิน นี่ เอาไว้
ลูกชายผู้น้อยนั่นยังไม่แลอยู่อีกิจนะ พอดีเข้าแห้งแรกพี่น้องเลย
มีแล้วอยู่อีก
อดเอาไอ้ อดเอา ใจเย็นๆคือน้ำห้อนเราไก่แม่ลูก <laughs>
มีแล้วอยู่เอ็นกิจแล้วก็ เป็นเว้า
เอาปิ้งปลาปิ้งบิ้งไว้เอากลับมา จากหมูหุงบ่เนี่ย
ตำมะฮุ่งกินกับประเภทปิ้งปิ้งนี่หมดเท่านั้นทุกคน ความแซ่บ
ครบเบิดเดี๋ยวก็ได้มานี่ นี่เครื่องเชงก็ได้ไหมนี่ ยังขาดได้อันเดียวดอกพี่น้อง
น้ำแกงหวย
<laughs> น่าเก็บไว้ อันเพื่อเยอะ สนับสนุนชาวไทยก็ สนับสนุนได้เด้อนับเก็บไว้
สนับสนุนได้เลย
ก็นำไว้หนานะ มือดอกบัวเฮงมือดอกบัวเฮงเพิ่นว่ามั่วขนาดไปหน่อยเหมา
กินนี่จะลงทางเบิด ฮู้บ่เมาตอนเหรอเมาตอนอัน เบาเหงอันน่ะเย็นเย็นเหล้าปกปะจอก กินเหล้าปกปะจอกเบาเหง
เมาเลย
ไปเลยโอ้ ดูจากทางมือเลย
เนาะเรามาไหมซ้ำ
อืม
พอละ
กินแล้วเพิ่นกินเบเฮากินเบเฮาแล้วเพิ่นกินน้ำเป๊ปซี่เฮาน้ำเคลเฮาโอ้มันผสมผสานกันอยู่นั่น
พอละ เสียดายเครื่องแก้มเบาเหง พอเสียดายเด้เบงเอ้ยเครื่องแก้มเจ้าน่ะ ขับปุ้นรับโง่รับควาย เบไหลออกหมด เอาทางเข้าหมดเลย
นี่
มาตำมะฮุ่งบ่ดิ
นี่ และนี่คุณ แม่ คุณ ชอยชี้ขันดิคุณ คุณด้วย เจ็บอ่ะ
แซ่บ
โอ้เอาชุดต่ำด้วยเหรอ
ใช่
แซ่บเลยต่ำ แล้วชุดอะไรเราต่ำ มันบดก่อนต่ำลายเลย
เสียดายบ่
เยี่ยมแค่นี้ เจ็บ เจ็บเกินเจ็บเจ็บ
ชิมบังกา ไม่เหรอ
ไม่ได้ บัดนั้น
ไฟไหม้เต็มเลย เช่ไฟไหม้เลย
แซ่บไหม
แซ่บไข่ไหม้แน่มาดาว
ไข่ไหม้แน่แซ่บเนาะ
เชฟเลยเชฟเลยไอ้เนี่ย
ว้าวแซ่บเลย
โอ๊ย ฮอนฮอน ฮอน
ฮะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวนำกันเด้อบ่สุขุสุคน เอามาพอจำก่อนมาเดี๋ยวกินเดี๋ยวเดี๋ยวพอจำก่อน พอจำก่อนถึงจะ
โอ๊ย
ข้าวดูกินให้กินก่อน
กบ
ฮะกินจะทานจะปลาจะเขา
โอ้ย กบเป็นลำหมา
จะโหเจ้าห้อง
จะบินล้างหมา เป็นนั่นเหรอบินล้างหมา
สาวลูกหลานเด้อเรามากินข้าวปลาได้ไปเด้อ โชคจะทามได้ ครับปลอดภัย สุขภาพแข็งแรง
กะเพรากุ้ง
เอา
กินกิน
เอากินไปเนี่ย
พอจำกิน
จำได้แล้ว เอาลงมือได้ปะเนี่ย
มาเด้อ จวดจวด อืม
เข้ามือพี่น้องเอ้ย หาก็ซีมื้อเช้านี่ไปเอามื้อเช้านี่
หากันได้กิน อยู่ทงแปลไหม
ข้าวหนาแล้วแต่เฮิงได้แต่ว่าหากินข้าวมือเพราะว่า กินข้าวเก่าเบิดก่อนนะเพราะว่าเฮาซีข้าวเก่าก่อนเด้
หิวมาเลยลูก หิวมาเลย มาพี่เลย
เจ้า
น่ะ
เอามา
อืมอืม
เนี่ยมัน
อืม มันจะมันชี้ตาด้วยกินข้าวไปชี้ตา
ผมไปข้างป่า
บอก
จะ ไป ข้างป่า
แต่มาหุงหายขาดคุณเธอ แต่มันเบิดก่อน
แล้ว
หลับบน <laughs> หลับอ้นหลับหมูป่า
หลับอ้นก็คือหลับหมูป่าเนาะ
แค่ร้อยเจ็ด
เนื้อมันคือกันเลย
แม่ แม่กินปืนอะแบบ
หินหิน หิน หินหาเขา
แม่ก็กินหิน แม่ก็กินหิน
จากเฮากินข้าวกินน้ำได้เฮาก็พากันเอาเถ่าบัดนี้ เอาเถ่ามากินแหลง หาเก็บเถ่าหา หน่อไม้หน่อมันหาผักหาหญ้ามากิน อยู่ที่ชาเด็ดมันนี่เอ้าถ้าเปิดเข้ามาเบิ่งกับคำตอบจ่อยอะไรเด้อ